สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมนะครับ ตลาดค้าขนมไทย ร้านเพชรรัตน์ขนมไทยนะครับค้าปลีกค้าส่งเบเกอรี่ ขนมทุกประเภทครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม พามาดูพามาชมตลาดค้าขนมไทย ที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ร้าน เพชรรัตน์ขนมไทยนะครับผมนะครับค้าปลีกค้าส่ง ขนมทุกประเภทครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นี่ครับผมนะครับ เป็นขนมเปี๊ยะนะครับผมขนมเปี๊ยะขนมปังนะครับผม หรือว่าจะเป็นขนม ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนะครับผมขนมชั้นนะครับผมนะครับนี่ครับผม เยอะแยะมากมายครับผม ดูบรรยากาศครับผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศคนลุมครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ วันนี้พบกันเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนนะครับผมปีพุทธศักราช 2568 เวลา 9:09 น.ครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชม สัมผัสบรรยากาศ ตลาดไทยยามเช้านะครับผมที่ตลาดค้าขนมหวานนะครับผมขนมไทย ร้านเพชรรัตน์ขนมไทยครับผมค้าปลีกค้าส่ง ขนมทุกประเภทครับผมเบอร์โทรตามนี้เลย แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ขนมหม้อแกงครับผมนะครับนี่ครับผม ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนครับผมนะครับทองมงคลนะครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับสวยสดงดงามเยอะแยะมากมายขนมชั้นนะครับผมนะครับนี่ครับ สีสันสวยงามครับขนมชั้นครับผม ขนมลูกเต๋าขนมเทียนครับผมนะครับโกอ่อนนะครับผมนะครับ นี่ครับลูกเต๋าครับผมนะครับ หรือจะเป็นนี่ครับผมนะครับ ขนมของฝากขนมของขวัญนะครับผมขนมโมจินะครับผมนะครับนี่ครับ หรือจะเป็น ขนมเปี๊ยะหรือว่าจะเป็นขนมเค้กครับผมนะครับเยอะแยะมากมาย นี่ครับผมเปี๊ยะเล็กเปี๊ยะใหญ่นะครับผมมีครบเค้กกล้วยหอมครับผมนะครับนี่ครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมต้องการขนมของฝากขนมของขวัญนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานนะครับซื้อไปต่อยอดทำกำไรหรือจะซื้อไปฝาก นะครับผมญาติพี่น้องต่างจังหวัดนะครับหรือว่าจะไปซื้อแจก นะครับผม ลูกค้านะครับผม ปีใหม่ปีนี้ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเพชรรัตน์ขนมไทยนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆนี่ครับผมร้านเพชรรัตน์ น่ารักทุกคนครับผม ทางด้านซ้ายนี่จะเป็นร้าน นานาของฝากครับผมนะครับสะอาดสดใหม่อร่อยนะครับผมนะที่ครับผมร้านนานาขนมหวานครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับบริการส่งตลอด 24 ชั่วโมงครับผมนะครับ ร้านนานาไม่เคยหลับครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับหลากหลายขนมเอาใจสายหวานครับผมนะครับ สายหวานต้องร้านนานาขนมไทยนะครับผมนี่ครับผม ขนมเทียนขนม ลูกเต๋าขนมโกอ่อนนะครับผมนะครับ ทองม้วนครับผมนะครับ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองคุกกี้นะครับผมนะครับ มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับ เงาะชุดของขวัญนะครับผมนี่ครับผมยกลัง คุกกี้ถังหิ้วครับผมนะครับ นี่จะเป็นทุกคุกกี้กล่องนะครับผม ช็อกโกแลตครับผมนะครับเยลลี่นะครับผมนะครับ ขนมเปี๊ยะขนมโมจินะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆเต็มซอยเลยครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าขนมหวานครับผม เอาใจสายหวานครับผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแต้เส้งเฮงครับผมนะครับจำหน่ายขนมเปี๊ยะขนมหวาน เยอะแยะมากมายครับผมนะครับขนมคุกกี้เนยสดนี่ครับผม ขนม งานมงคลต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมงคลสมรสทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับผมขนมบวงสรวงขนมไหว้พระจันทร์นะครับผม ขอเชิญได้ที่ร้านแต้เส้งเฮงครับผมนะครับนี่ครับผมเยอะแยะมากมายขนมเปี๊ยะครับผมนะครับ เป็นของฝากของขวัญนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้าน แต้เส้งเฮงครับผมนะครับผมนี่ครับสวยสดงดงามเยอะแยะมากมายมัดละ200นะครับผมอันนี้เป็นมัดเลยนะครับผมนี่มัดละ300เปี๊ยะนมสดครับผมนะครับ ขนมเปี๊ยะมงคลนะครับผมนะครับ นี่มัดละ120 บาทนะครับผมนะครับนี่ถั่วฟักไข่เค็มนะครับผม แบบนี้นะครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่มัดละ150 บาท มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับผมนะครับ จะซื้อเป็นของฝากของขวัญจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านแต้เซ่งเฮงตลาดไทนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่มัดละ200ครับผมไส้ถั่วฟักไข่เค็มครับผมนะครับมัดละ400ถั่วฟักไข่เค็มเช่นกันเยอะแยะมากมาย โอ้โหยาวมากใหญ่มากครับผมนะครับร้านแต้เซ่งเฮงนี้ใหญ่จริงนะครับผมนะครับตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่ปากซอยยันนี่เลยครับผมนะครับ นี่ครับผมจำหน่ายขนมเปี๊ยะนะครับผมนะครับ มีทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคา ตั้งแต่ราคาเริ่มต้นที่120 บาทมาละ200 150 บาท200มาละ400มาละ500นี่ไซส์ big big jumbo แบบนี้เลยครับผมนะครับ ซอยนี้ทั้งซอยครับซอยหนึ่งนะครับผมนะครับ ตลาดสดและศูนย์อาหารตลาดไทครับผมนะครับ จำหน่ายขนมหวานนะครับผมนะครับ รวมถึงขนมเปี๊ยะขนมปังขนมต่างๆมีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการ ขนมเป็นของฝากของฝันจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ ตลาดไทนะครับผมตลาดสดและศูนย์อาหารตลาดไทนี่ครับผมนะครับซอยหนึ่งครับผมนะครับ จำหน่ายขนมเปี๊ยะขนมหวานนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทนี่ร้านแสงมณีครับผมขนมหวานเมืองเพชรครับผมนะครับ ของแท้นะครับของจริงครับผมนะครับเยอะแยะมากมาย สุดยอดตลาดค้าขนมครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ